คิดว่าจะรักใครในชีวิตนี้ได้อย่างที่เคยรัก แบบนั้นอีกไหม
อืม ไม่รู้อะพี่
มันก็เป็นคำตอบที่จริงใจดี
ใช่ใช่แต่จริงๆก็เป็นเรื่องจริงนะมัน
พี่ชอบคำ
ไม่รู้
เราไม่รู้เลยอะ
ตอบแล้วล่ะ
จริงๆ
ถูกต้อง
ไม่รู้จริงๆต่อต่อให้วันนี้น้องจะบอกว่าจะต้องเจอคนที่แป๊ะตั้งแต่วันแรกใครจะรู้ว่าอนาคตอีกอันใกล้อาจจะเจอใครสักคนที่เราจะพยายามจะแปะให้ได้เช่นแบบนิดๆหน่อยๆปรับนั่นปรับนี่มันสุดแท้แต่ค่ะ
ไม่รู้เลย อ่า อย่างคำถามที่พี่อันถามมันเหมือนแบบว่า ผมเคยเทหมดหน้าตักไปแล้วอะแล้วมัน พลาด คราวหน้าผมไม่มีทางเทหมดหน้าตักแล้วมันต้องรัดกุมกว่านี้มันจะไม่สามารถ เท ทั้งหมดที่ใจมีได้แล้วอะ
แต่มันมีอันนึงถ้าเกิดว่าเพชรจ้าจะจะเป็นคนหนึ่งซึ่งเรามานั่งคุยใน Club Friday Show เนอะแล้วเราพยายามจะระบุกันว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะในคู่นี้แน่นอนค่ะมันผ่านมาถึงตรงนี้ละน้องบอกว่าทุกอย่างลงตัวละในความสัมพันธ์แบบนี้แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าว่ามันเป็นบทเรียนกับหลายๆคนว่าเออจริงๆเราเราเราคุยกันเยอะแต่เหมือนมีบางเรื่องที่ดูเหมือนคุยแล้วเราไม่เข้าใจกันเนาะเหมือนกับวันนี้ต่อให้ถามอะเพชรจ้าก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ประโยคที่น้องบอกว่าอย่าให้อยู่ทนจนกระทั่งไม่รู้สึกเรายังไม่รู้เลยว่าไม่รู้สึกคืออะไรหรือแม้แต่เฮ้ยมันต้องเป็นเพราะผมนั่นแหละ
ใช่
เอ็กซเรย์จริงๆยังไม่รู้เลยว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมตรงไหนด้วยซ้ำ
อ่า ใช่
เราอาจจะมีการคุยกันในแง่ของการแบบ มันจะเป็น deep conversation ที่ทำความเข้าใจกันน้อยไปหน่อยเช่นน้องเองก็อาจจะรักเพชรจ้ามากๆถึงขั้นว่าไม่ต้องปรับแล้วไม่ต้องปรับแล้วทั้งที่ในใจอาจจะรู้สึกว่าถ้าปรับตรงนี้สักนิดมันอาจจะดีก็ได้แต่กลัวว่าถ้าจะปรับกลัวจะไม่เป็นตัวของตัวเองอีกแล้ว
อ่าอันนี้จริงครับเพราะว่าน้องเขาจะจะน่ารักมากเขาจะแบบเข้าจิตเข้าใจผมทุกเรื่องอ่ะคือมวลรวมอ่ะคือเขาอ่ะเข้าใจผมมากแต่ผมเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
ที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจผู้หญิงมากนัก
ค่ะอ่ะแต่ไหนๆก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะจะด้วยความสัมพันธ์ใดก็ตามวันนี้เราคือกัลยาณมิตรคือพ่อของลูกและแม่ของลูกนะคะมีอะไรอยากจะบอกน้องบ้างคะ
ครับ ก็เรื่องที่ ยังไม่เคยได้บอกก็คือคำถามที่หลายคนน่ะชอบถามผมก็แล้วกันว่าเฮ้ยมาอยู่กันแบบเนี้ย มันไม่แปลกหรอถามว่าต่างคนต่างรักกันไหมผมเชื่อไว้ว่ายังไงก็รัก เออแต่ว่าความรักมันไม่จำเป็นที่จะอยู่ในรูปแบบของ ของแฟนเสมอไปเรารักกันได้โดยมีไทก้าเป็น center ดูแลพึ่งพากันไปตลอดชีวิตดีกว่ารักกันแบบแฟนแล้วโกรธกันเกลียดกันทะเลาะกันเราสองคนจะไม่มีวันทะเลาะกันอีกต่อไปแล้วหลายคนมองว่ามันไม่แปลกหรอ มันแปลกแปลกมากด้วยแต่มันแปลกในทางที่ดีสำหรับผม
แล้วกับลูกล่ะคะ
อยากจะฝากถึงลูกไทก้าว่ายังไงก็ อย่าให้ไอ้คำต่างๆที่ในอนาคตจะมีคนมาถามเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของหนูแล้วกันเพราะว่าพ่อรักหนูที่สุดและแม่ก็รักหนูที่สุดและลูกเราเนี่ยก็ทำกันแบบเต็มที่มากๆนะแล้วก็จะเรียกว่าสร้างความรักที่สมบูรณ์แบบให้กับลูกได้โดยที่แบบไม่ขาดตกบกพร่องแน่นอน